สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูเกวลีนะคะหรือว่านักเรียนจะเรียกว่าครูไนท์ก็ได้นะคะโดยบทเรียนในวันนี้ของเรานะคะจะเป็นบทเรียนในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารค่ะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะมาตรฐานการเรียนรู้ของเรานะคะข้อ 1.1 ค่ะตัวชี้วัดข้อ 1.1 ป 3/7 ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. อธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร 2. เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร 3. มีความกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันด้วยสถานการณ์ที่1นี้นะคะนักเรียนสถานการณ์นี้คุณแม่นะคะได้จัดเตรียมแจกันดอกไม้แล้วก็จัดเตรียมส้มไว้เพื่อที่จะต้อนรับญาตินะคะที่มาจากต่างจังหวัดค่ะนักเรียนนักเรียนลองสังเกตสิคะว่าคุณแม่นั้นจัดเตรียมแจกันกี่แจกันคะ ถูกต้องเลยนะคะมีแจกันอยู่ด้วยกัน3ใบนั่นเองค่ะนักเรียนและนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่ามีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกเอ่ยไหนลองช่วยกันนับสิคะมีทั้งหมดกี่ดอก มีทั้งหมด15ดอกนั่นเองค่ะนักเรียนแล้วส้มที่อยู่ในจานล่ะคะนักเรียนลองหาสิคะว่ามีส้มทั้งหมดกี่จาน มีส้ม2จานด้วยกันแล้วแต่ละจานนั้นมีส้มทั้งหมดกี่ผลคะ ถูกต้องเลยค่ะเมื่อเรานับแล้วนะคะในจานมีส้มทั้งหมด6ผลด้วยกันค่ะเดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะคะว่าคุณแม่ได้จัดดอกไม้15ดอกเนี่ยใส่ลงไปในแจกัน3ใบแล้วแต่ละใบนั้นมีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกค่ะนักเรียนเริ่มต้นเลยนะคะคุณแม่มีดอกไม้ทั้งหมด15ดอกแบ่งเป็น3กลุ่มนั่นก็คือแบ่งใส่แจกัน3แจกันได้กลุ่มละ5ดอก ลักษณะแบบนี้เราสามารถเขียนในรูปการหารได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนสำหรับรูปการหารนะคะเราสามารถเขียนได้เป็น15หาร3เท่ากับ5แล้วรูปการคูณล่ะคะนักเรียนหนึ่งจำได้ไหมคะว่ารูปการคูณของข้อนี้เราสามารถเขียนได้ว่า ยอดเยี่ยมเลยค่ะนักเรียนข้อนี้นะคะรูปการคูณเราสามารถเขียนได้เป็น3คูณ5เท่ากับ15ซึ่ง3คืออะไรนั้น3คือจำนวนกลุ่มนั่นก็คือจำนวนของแจกันมีทั้งหมด3ใบคูณด้วย5 5ก็คือจำนวนในกลุ่มนั่นเองค่ะซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นมีดอกไม้ทั้งหมด5ดอกจะเขียนในรูปของการคูณได้เป็น3คูณ5เท่ากับ15นะคะเราจะได้เป็นตัวตั้งหารด้วยตัวหารจะเท่ากับผลหารซึ่งตัวตั้งในที่นี้คือ15หารด้วยตัวหารคือ3และผลหารเท่ากับ5เราสามารถเขียนในรูปของความสัมพันธ์กับการคูณนะคะก็คือตัวหารคูณกับผลหารจะเท่ากับตัวตั้งดังนั้นตัวหารของเรามีค่าเท่ากับ3คูณกับผลหารซึ่งมีค่าเท่ากับ5 3คูณ5เท่ากับตัวตั้งมีค่าเท่ากับ15นั่นเองค่ะเราจะเรียกเป็นความสัมพันธ์กับการคูณนะคะสถานการณ์ต่อมาค่ะคุณแม่ก็ได้เตรียมส้มไว้2จานค่ะนักเรียนซึ่งแต่ละจานนั้น มีส้มทั้งหมด6ผลด้วยกันแล้วอยากจะทราบจังเลยค่ะว่ามีส้มทั้งหมด12ผลนั่นเองค่ะจากสถานการณ์นี้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของการคูณได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนเราสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณนะคะได้เป็น2คูณ6เท่ากับ12 2คือจำนวนกลุ่มมี2กลุ่มหรือว่า2จานนั่นเองค่ะคูณด้วย6 6ก็คือจำนวนในแต่ละกลุ่มนั่นเองค่ะซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นมีส้มทั้งหมด6ผลเราจะได้ในรูปการคูณเป็น2คูณ6เท่ากับ12แล้วรูปการหารล่ะคะนักเรียนเราสามารถเขียนได้ว่าอย่างไรคะ ถูกต้องเลยค่ะนักเรียนรูปการหารนะคะเราสามารถเขียนได้เป็น12หาร2เท่ากับ6นั่นเองค่ะนักเรียนและเราสามารถเขียนได้เป็น12หาร6เท่ากับ2ก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราจะได้ตัวตั้งคูณกับตัวคูณแล้วจะได้เท่ากับผลคูณนั่นเองค่ะ แล้วเรานะคะยังสามารถเขียนในรูปความสัมพันธ์กับการหารนะคะได้เป็นผลคูณหารด้วยตัวตั้งเท่ากับตัวคูณและผลคูณหารด้วยตัวคูณจะเท่ากับตัวตั้งตัวอย่างนะคะนักเรียนผลคูณหารด้วยตัวตั้งเท่ากับตัวคูณซึ่งผลคูณของเรามีค่าเท่ากับ12นั่นเองค่ะหารด้วยตัวตั้งเท่ากับ2เท่ากับตัวคูณนั่นก็คือ6เราก็เลยเขียนความสัมพันธ์ในรูปของการหารได้เป็น12หาร2เท่ากับ6หากผลคูณหารด้วยตัวคูณเท่ากับตัวตั้งผลคูณของเราคือ12หารด้วยตัวคูณตัวคูณก็คือ6แล้วจะเท่ากับตัวตั้งเท่ากับ2นั่นเองค่ะจะเขียนในรูปของการหารได้เป็น12หาร6เท่ากับ2นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะนักเรียนมาช่วยคุณครูสรุปได้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารเราสามารถสรุปได้ว่าอย่างไรคะ ไปดูกันเลยนะคะนักเรียนสำหรับการคูณและการหารนะคะมีความสัมพันธ์กันก็คือตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารตัวตั้งหารด้วยผลหารเท่ากับตัวหารค่ะแล้วตัวตั้งนะคะหารด้วยตัวหารจะเท่ากับผลหารนั่นเองค่ะ งั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะนักเรียนสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันนะคะ 3-4 คนแต่ใครที่เรียนออนไลน์อยู่นั้นนักเรียนสามารถติดต่อพูดคุยกับเพื่อนๆในช่องทางที่นักเรียนได้ติดต่อกันนะคะแต่หากใครที่เรียนออนไซต์นักเรียนสามารถแบ่งกลุ่มกัน 3-4 คนได้เลยค่ะโดยกิจกรรมของครูในวันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนจำนวนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารของจำนวนต่อไปนี้นะคะมาดูกันเลยนะคะข้อที่1เลยค่ะมีจำนวนอยู่ด้วยกัน3จำนวนนะคะ5 6 และ30นักเรียนลองเขียนดูสิคะว่าเราสามารถเขียนในรูปของความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารได้ว่าอย่างไรแล้วข้อที่2เหมือนกันค่ะนักเรียนมีอยู่3จำนวนค่ะมี7 9 และ63นะคะเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนเพียงแค่5 นาทีก็พอค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนหลังจากทำกิจกรรมไปแล้วนักเรียนได้คำตอบกันไหมคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนได้คำตอบแน่ๆเลยค่ะงั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่าจำนวน5 6 และ 30 เราสามารถเขียนในรูปของความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารได้ว่าอย่างไรนะคะเริ่มต้นที่รูปของการคูณกันก่อนเลยนะคะเราสามารถเขียนได้เป็น5คูณ6เท่ากับ30นั่นเองค่ะแล้วนักเรียนสามารถเขียนในรูปของ6คูณ5ได้ไหมคะ ได้นั่นเองค่ะนักเรียนเนื่องจากการคูณมีสมบัติการสลับที่นั่นเองค่ะเราสามารถเขียนในรูปของการคูณได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือ6คูณ5เท่ากับ30ค่ะเราสามารถเขียนอยู่ในรูปความสัมพันธ์ของการหารได้ไหมคะนักเรียน ได้นั่นเองค่ะถ้าเราจะเขียนอยู่ในรูปความสัมพันธ์ของการหารนะคะให้นักเรียนพิจารณาที่ประโยคสัญลักษณ์การคูณประโยคแรกเลยค่ะนั่นก็คือ5คูณ6เท่ากับ30ดังนั้นเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ในรูปการหารรูปแบบแรกนะคะได้เป็น30หาร5เท่ากับ6ค่ะซึ่ง30นะคะเป็นตัวตั้งหารจะมาจากผลคูณนั่นเองค่ะหารด้วย5ซึ่งเป็นตัวหารมาจากตัวตั้งคูณนั่นเองค่ะและผลลัพธ์เท่ากับ6 6มาจากตัวคูณนั่นเองค่ะนักเรียนแล้วประโยคสัญลักษณ์การหารเราสามารถเขียนได้รูปแบบเดียวไหมคะนักเรียน ไม่นะคะเราสามารถเขียนได้อีกหนึ่งรูปแบบนะคะนั่นก็คือ30หาร6เท่ากับ5นะคะโดย30คือตัวตั้งหารนะคะนั่นก็คือผลคูณนั่นเองค่ะหารด้วย6ซึ่งเป็นตัวหาร6มาจากไหนเอ่ย6ก็คือ ตัวคูณนั่นเองค่ะและเท่ากับ5ซึ่งเป็นผลหารในที่นี้ก็คือมาจาก ตัวตั้งคูณนั่นเองค่ะนักเรียนแล้วความสัมพันธ์ของจำนวน7 9 63ล่ะคะนักเรียนได้คำตอบเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะงั้นเรามาดูกันเลยค่ะถ้าเป็นในรูปของการคูณนะคะรูปแบบแรกเลยเราสามารถเขียนได้เป็น7คูณ9เท่ากับ63ค่ะแล้วสามารถเขียนเป็น9คูณ7ได้ไหมคะ ได้นั่นเองค่ะเป็นสมบัติของการสลับที่การคูณนะคะได้เป็น9คูณ7เท่ากับ63ค่ะแล้วความสัมพันธ์ในรูปการหารล่ะคะนักเรียนจะเขียนได้ว่าอย่างไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะนักเรียนความสัมพันธ์ในรูปของการหารนะคะเราสามารถเขียนได้เป็น63หาร7เท่ากับ9นั่นเองค่ะ63ซึ่งเป็นตัวตั้งหารมาจากผลคูณนั่นเองค่ะซึ่งเราจะพิจารณาในประโยคสัญลักษณ์ที่1 7คูณ9เท่ากับ63นะคะจากนั้น63หารด้วย7ค่ะนักเรียน7คือตัวหาร7คือตัวหารมาจากตัวตั้งคูณนั่นเองค่ะและเท่ากับ9คือผลหารมาจากตัวคูณนั่นเองค่ะนักเรียนเราสามารถเขียนได้รูปแบบเดียวไหมคะนักเรียนไม่นะคะเราสามารถเขียนได้อีกหนึ่งรูปแบบนั่นก็คือ63หาร9เท่ากับ7นะคะโดย63ที่เป็นตัวตั้งหารนะคะมาจากผลคูณนั่นเองค่ะแล้วหารด้วย9ซึ่ง9เป็นตัวหาร9ตัวนี้นะคะมาจากตัวคูณนั่นเองค่ะและเท่ากับ7 7ซึ่งเป็นผลหารจะมาจากตัวตั้งคูณนั่นเองค่ะ ไหนหลังจากที่เรียนกันไปในวันนี้แล้วนักเรียนลองช่วยคุณครูสรุปได้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารคืออะไร คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะคะสามารถสรุปได้อย่างแน่นอนเลยงั้นลองมาดูกันเลยนะคะความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะคะเขามีความสัมพันธ์กันก็คือตัวตั้งนะคะจะเท่ากับตัวหารคูณผลหาร ตัวตั้งหารด้วยผลหารเท่ากับตัวหารและตัวตั้งหารด้วยตัวหารนะคะจะเท่ากับผลหารนั่นเองค่ะว่าแต่ว่าคุณครูอยากจะเห็นผลงานของนักเรียนที่ได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนค่ะโดยเราจะร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ แต่ความท้าทายยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเราจะไปดูกันที่ทดสอบข้อแรกกันเลยค่ะข้อใดไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารของจำนวน 6 7 42 ค่ะตัวเลือกที่ 1 ค่ะ7คูณ6เท่ากับ 42 ตัวเลือกที่ 2 42 หาร 6 เท่ากับ 7 ตัวเลือกที่ 3 42 หาร 7 เท่ากับ 6 หรือว่าตัวเลือกที่ 4 ค่ะ7หาร 42 เท่ากับ 6 ในนักเรียนลองหาคำตอบดูสิคะว่าข้อไหนไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารค่ะ นักเรียนได้คำตอบกันหรือยังเอ่ยครูคิดว่าครูให้เวลานักเรียนค่อนข้างนานเกินไปแล้วนะคะนักเรียนได้คำตอบอะไรนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 เก่งมากเลยค่ะคำตอบของข้อนี้นะคะข้อที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารของจำนวน 6 7 และ 42 นะคะคือข้อที่ 4 ค่ะนักเรียน7หาร 42 เท่ากับ 6 ไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นนะคะความสัมพันธ์ระหว่างของจำนวน 6 7 และ 42 นะคะเราสามารถเขียนได้เป็น6คูณ7เท่ากับ 42 ค่ะ7คูณ6เท่ากับ 42 หรือ 42 หาร 6 เท่ากับ 7 และ 42 หาร 7 เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะมาดูทดสอบข้อต่อมากันเลยนะคะข้อนี้ค่ะนักเรียนข้อใดคือความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารของจำนวน 7 8 56 ค่ะ โดยตัวเลือกที่ 1 นะคะ 56 คูณ 7 เท่ากับ 8 ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ 56 หาร 8 เท่ากับ 7 ตัวเลือกที่ 3 7 หาร 56 เท่ากับ 8 และตัวเลือกที่ 4 ค่ะ 8 คูณ 56 เท่ากับ 7 นักเรียนลองหาคำตอบดูนะคะว่านักเรียนจะตอบตัวเลือกไหนกันค่ะ ครูให้เวลาข้อนี้ 2 นาทีเท่านั้นนะคะ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้คำตอบกันแล้วนะคะข้อนี้นักเรียนได้คำตอบข้อไหนเอ่ย ข้อไหนนะคะ ข้อที่3เหรอคะอ๋อข้อที่2เหรอคะอุ้ยมี2เสียงนะคะนักเรียนมีครั้งข้อที่2และข้อที่3ค่ะงั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่าข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องจะต้องเป็นข้อที่2เก่งมากเลยนะคะข้อนี้นะคะความสัมพันธ์ของจำนวน7 8 และ 56 นะคะเราสามารถเขียนในรูปของความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารได้เป็น7คูณ8เท่ากับ 56 8คูณ7เท่ากับ56 56 หาร 7 เท่ากับ 8 หรือเป็น 56 หาร 8 เท่ากับ 7 ก็ได้นะคะ มาดูทดสอบข้อต่อมากันเลยค่ะนักเรียน ทดสอบข้อนี้ค่อนข้างยากเลยนะคะนักเรียน มาดูกันเลย แต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนเลยค่ะ โจทย์มีอยู่ว่าช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หารด้วย 9 เท่ากับ 8 จงหาจำนวนที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนั้นได้อย่างไรค่ะนักเรียน ตัวเลือกที่ 1 ค่ะ9บวก8ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ9ลบ8ตัวเลือกที่ 3 9คูณ8หรือตัวเลือกที่ 4 ดีคะ9หาร8ค่ะ ข้อนี้ครูจะให้เวลานักเรียนเพียง 1 นาทีเท่านั้นนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนได้คำตอบอะไรกันบ้างเอ่ย ใครตอบข้อ 1 มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ข้อที่ 2 มีไหมเอ่ย ไม่มีเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 3 ล่ะคะ อุ้ยยกมือกันเกลียวกราวเลยนะคะสำหรับข้อที่ 3 แล้วข้อที่ 4 ล่ะคะ โอ้โห ข้อที่ 4 มีเป็นหย่อมๆนะคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้อที่ 3 เก่งมากเลยค่ะนักเรียนคำตอบนะคะจำนวนที่หายไปนะคะ เราสามารถหาได้อย่างไร เราสามารถนำ9คูณด้วย 8 นะคะ ซึ่งเราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนั่นเองค่ะ โดย 9 นะคะ ในประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์คือตัวหาร8 คือผลลัพธ์หรือผลหารในโจทย์ ดังนั้นเราสามารถเขียนในรูปความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนะคะ เราจะหาตัวตั้งซึ่งเป็นช่องสี่เหลี่ยม เราสามารถนำตัวหารคือ 9 คูณด้วยผลลัพธ์คือ 8 นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกที่ 3 ค่ะ 9 คูณ 8 นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะนำบทเรียนที่ได้เรียนในวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วย แล้วหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในบทเรียนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ